ตั้งแต่ตอนที่ซันจิจำความได้พ่อของเขาใช้การกระทำจริงเพื่อให้เขาเข้าใจว่าชะตากรรมของคนตายนั้นยากเหลือเกินแต่คนแต่ละรุ่นยังคงมีชีวิตอยู่และแพร่พันธุ์โดยมีจุดประสงค์เพียงอย่างเดียวนั่นคือตั้งตารอสายเลือดของเขาเองในที่สุดจะสามารถทำลายพันธนาการของชิงหุยได้อย่างสมบูรณ์ในวันหนึ่งในอนาคตและได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริง เบื้องหน้าเป้าหมายนี้มีภูเขาหลายลูกและภูเขาลูกแรกที่ต้องข้ามคือพิษรุนแรงที่เกิดขึ้นในร่างกายเป็นประจำไม่มีเหตุผลที่จะพูดถึงพิษชนิดนี้ ไม่ว่าคนตายและคนรุ่นหลังจะพยายามมากแค่ไหนพวกเขาก็ยังละลายพิษประหลาดนี้ไม่ได้ แม้ว่า สามพันเก้าร้อย จะไม่เคยลืมคำสอนที่จริงจังของพ่อของเขาแต่เขาก็ยังชัดเจนในหัวใจของเขาว่านี่เป็นสิ่งที่เกินกว่าที่เขาจะสามารถทำได้ เขาฝากความหวังไว้กับลูกชายของเขาแม้แต่ลูกชายของลูกชายในอนาคตของเขา เช่นเดียวกับความคิดของคนตายทุกยุคทุกสมัยแม้ว่าฉันจะทำลายโซ่ตรวนนี้ไม่ได้แต่ลูกชายของฉันและลูกชายในอนาคตของฉันจะต้องมีโอกาสตราบใดที่พวกเขาตระหนักถึงความปรารถนานี้ในอนาคตฉันก็จะยิ้มให้กับจิ๋วฉอวนอ และเขาไม่เคยคาดคิดว่าหลังจากที่เขากลืนยาแก้พิษที่เย่เฉินมอบให้เขารู้สึกได้ถึงพลังพิเศษที่แผ่เข้าไปในร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วและจากนั้นก็รวมเข้ากับพิษในร่างกายของเขา ทันทีหลังจากนั้นยาแก้พิษและยาพิษก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยราวกับว่ามีปฏิกิริยาทางเคมีบางอย่างเกิดขึ้น ถ้าเดิมทียาพิษเป็นโซ่เหล็กในร่างกายของ สามสิบเก้าศูนย์ที่เนื้อและเลือดไม่สามารถต้านทานได้ยาแก้พิษนี้ก็เหมือนกับกรดแก่ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อละลายโซ่เหล็กแต่ไม่มีผลกับเนื้อและเลือดเป็นการฆ่าโดยตรงแม่กุญแจละลายเกลี้ยง ในเวลานี้คนตายทั้งหมดและญาติของพวกเขากำลังจ้องมองไปที่ สามพันเก้าร้อย ฉากใหญ่เกือบจะเงียบและทุกคนก็กลั้นหายใจรอผลตอบรับจาก สามร้อยเก้าสิบ อย่างใจจดใจจ่อ สิบวินาทีต่อมาซานจิ๋วหลิงผู้ซึ่งถูกรายราวกับถูกรายมนต์สะกดกลั้นร่างกายจู่ๆน้ำตาร้อนไหลออกเป็นสองสายจากมุมของดวงตาที่ปิดแน่นของเขา ในห้องโถงนี้คุณจะได้ยินเสียงเข็มหล่นคุณยังสามารถได้ยินเสียงน้ำตาของเขาที่หยดลงพื้นทีละหยด ในเวลานี้ สามพันเก้าร้อย ลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันมองไปที่เย่เฉินด้วยน้ำตากลอเบ้าไม่พูดอะไรสักคำแต่โค้งคำนับให้เขาอย่างเคารพและไม่สามารถทำความเคารพได้นาน ในขณะนี้คนตายทั้งหมดและญาติของพวกเขาเข้าใจ ยาแก้พิษของเย่เฉินจะต้องล้างพิษในร่างกายของ สามพันเก้าร้อย มิฉะนั้นเขาจะไม่มีวันมอบของขวัญบูชาอย่างกระทันหัน แต่ในขณะนี้ สามพันเก้าร้อย หมอบลงกับพื้นร่างกายของเขาสั่นอย่างรุนแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เย่เฉินมองเขาและถามเสียงดัง สามพันเก้าร้อย คุณรู้สึกอย่างไร สามพันเก้าร้อย เงยหน้าขึ้นช้าๆด้วยความตื่นเต้นแต่รู้สึกขอบคุณและเคารพมากขึ้น นาย หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาผู้คนนับพันที่อยู่รอบๆก็ตกตะลึงและความตื่นเต้นบนใบหน้าของทุกคนก็เกินคำบรรยาย สามพันเก้าร้อย หันกลับมาและชำเลืองมองคนตายและครอบครัวของพวกเขาทั้งสองด้านและด้านหลังเขา จากนั้นหันไปมองเย่เฉินชูกำปั้นด้วยมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือหัว และตะโกนเสียงดัง ท่าน คุณคือผู้มีอิทธิฤทธิ์ยิ่งใหญ่เรารอคอยคนตายฉันถูกราชวงศ์ชิงกดขี่ ฝูงชนคุกเข่าลงทันทีและตะโกน ฉันจะภักดีต่อคุณเหวยไปตลอดชีวิต และคุณเหวยจะปฏิบัติตาม เสียงตะโกนของผู้คนหลายพันคนทำให้ทั้งใต้ดินรู้สึกสั่นสะท้านเล็กน้อย เย่เฉินสามารถได้ยินความเร่งรีบและความปรารถนาสุดขีดในน้ำเสียงของพวกเขา การกำจัดพันธนาการของราชวงศ์ชิง สำหรับพวกเขาแต่ละคนมันคือความปรารถนาสูงสุดของพวกเขา เช่นเดียวกับบรรพบุรุษของพวกเขาที่มีมานานหลายร้อยปี ในที่สุดความปรารถนาของรุ่นกว่าสิบรุ่นก็มีโอกาสที่จะเป็นจริง เมื่อเห็นท่าทางที่แน่วแน่และตื่นเต้นของทุกคน เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะเทน้ำเย็นใส่เขาโดยกล่าวว่า เพื่อภักดีต่อฉันคุณต้องเป็นศัตรูของสมาคมโปชิงแม้ว่าตอนนี้คุณจะถูกควบคุมโดยสมาคมโปชิงอย่างน้อยคุณยังสามารถต่อสู้กับสมาคมโปชิงได้ การอยู่ที่นี่หากคุณกลายเป็นศัตรูของสมาคมโปชิงคุณอาจต้องเผชิญกับอันตรายถึงชีวิต คุณคิดดีแล้วหรือยัง คราวนี้คนนับพันไม่รอช้าสำหรับ สามพันเก้าร้อย ที่จะเป็นผู้นำ พวกเขาตะโกนพร้อมกัน ลองคิดดูสิ เย่เฉินถามอีกครั้ง คุณคิดเกี่ยวกับมันแล้วคุณต้องการเป็นศัตรูของสมาคมโปชิงใช่ไหม ทุกคนตะโกนอีกครั้ง ใช่ เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ พยักหน้าเขาพูดเบาๆ ก่อนที่ฉันจะลงมาฉันได้บรรลุข้อตกลงความร่วมมือกับเสี่ยวฉีกาทั้งหมดแล้วก่อนที่สมาคมโปชิงจะถูกกำจัดพวกเขาเชื่อฟังคำสั่งของฉันและให้คำมั่นว่าจะจงรักภักดีต่อฉัน หลังจากที่สมาคมโปชิงถูกกำจัดพวกเขาสามารถได้รับอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ ในเมื่อเจ้าเต็มใจที่จะภักดีต่อข้าความร่วมมือครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันสำหรับเจ้าวันที่ราชวงศ์ชิงจะถูกถอนรากถอนโคนมันจะเป็นเวลาที่เจ้าคนตายจะได้รับอิสรภาพกลับคืนมา เมื่อได้ยินว่าคุณสามารถคืนอิสรภาพได้คนตายทุกคนน้ำตาที่ตื่นเต้นเหมือนฝน เดิมทีพวกเขาคิดว่าเงื่อนไขสำหรับเย่เฉินในการล้างพิษคือเย่เฉินต้องใช้พวกเขาไปตลอดชีวิต แต่แม้ว่าจะเป็นเช่นนี้พวกเขาก็จะตกลงโดยไม่ลังเลเพราะในกรณีนั้นแม้ว่าพวกเขาจะรับใช้เย่เฉินไปตลอดชีวิตแต่หากไม่มีพิษในร่างกายลูกหลานของพวกเขาก็จะไม่ต้องมองใครอีกผิวของเขากลายเป็นคนอิสระอย่างสมบูรณ์ เป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะเสียสละคนรุ่นนี้เพื่อแสวงหาอิสรภาพสำหรับคนรุ่นอนาคต แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือเย่เฉินไม่ได้ตั้งใจที่จะใช้โอกาสนี้เพื่อควบคุมชีวิตที่เหลือของพวกเขา นอกจากนี้ยังหมายความว่าไม่เพียงแต่ลูกหลานของพวกเขาเท่านั้นที่สามารถมีอิสรภาพได้แต่พวกเขายังสามารถมีอิสรภาพได้อีกด้วยหลังจากที่ราชวงศ์ชิงถูกทำลาย และพฤติกรรมของเย่เฉินก็ตรงกันข้ามกับการกระทำของสมาคมโปชิงที่ควบคุมคนตายมาหลายชั่วอายุคน เป็นผลให้ฝูงชนเกือบจะมองว่าเย่เฉินเป็นผู้กอบกู้ เมื่อเห็นว่าทุกคนให้คำมั่นสัญญาอย่างจริงใจเย่เฉินขอให้ผู้คนแจกจ่ายยาแก้พิษที่เตรียมไว้ ในเวลานี้ผู้คนมากกว่า สามพัน คนยังคงคุกเข่าอยู่บนพื้นเพื่อรอยาแก้พิษอย่างใจจดใจจ่อ ทุกคนยกมือขึ้นเหนือหัวด้วยความเคารพและเมื่อยาแก้พิษถูกส่งถึงมือพวกเขาก็รับยาด้วยมือทั้งสองข้าง อย่างไรก็ตามไม่มีใครกินยาแก้พิษในทันทีแต่โดยจิตใต้สำนึกรอให้ทุกคนได้รับยาแก้พิษทีละคนก่อนที่จะนำไปให้คนรอบข้าง ฉากตกอยู่ในความเงียบงันอีกครั้ง สิบวินาทีต่อมาได้ยินเสียงสะอื้นเบาๆในที่เกิดเหตุ เป็นเพราะมีคนตื่นเต้นเกินกว่าจะควบคุมอารมณ์ภายในของเขาเขาจึงล้มลงบนพื้นและพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อควบคุมการร้องไห้ และในไม่ช้าบางคนไม่สามารถควบคุมมันได้อีกต่อไปและทั้งคนก็ร้องไห้ออกมา ยิ่งไปกว่านั้นทั้งครอบครัวกอดกันและร้องไห้เสียงดัง บางคนถึงกับคุกเข่าลงบนพื้นแล้วตะโกนบรรพบุรุษคุณเห็นวิญญาณของคุณในสวรรค์หรือไม่ ในที่สุดเราก็ไม่ต้องถูกควบคุมโดยพิษร้ายของสังคมโปชิงอีกต่อไป คุณต้องปกป้องเราด้วยวิญญาณในสวรรค์และกวาดล้างร่วมกับคุณทำลายราชวงศ์ชิงและล้างแค้นให้บรรพบุรุษ คำพูดเหล่านี้สะท้อนกับทุกคนในทันทีและทุกคนก็เริ่มคุกเข่าลงบนพื้นสาบานอย่างลับๆต่อบรรพบุรุษของพวกเขา เมื่อเห็นฉากนี้เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจคนตายเหล่านี้ไม่ใช่คนธรรมดาที่ต้องแบกรับภาระของความอัปยศอดสูอีกต่อไปสิ่งที่พวกเขาต้องทนคือความอัปยศอดสูและภาระหนักอึ้งเป็นเวลาสองหรือสามร้อยปีซึ่งก็คือเป็นภาระมากกว่าสิบชั่วอายุคนหลังจากสัญญาว่าจะให้อิสรภาพแก่พวกเขาในวันนี้ฉันเชื่อว่าพวกเขาจะกลายเป็นกองทหารที่ภักดีที่สุดอย่างแน่นอนเมื่อทำลายราชวงศ์ชิงในอนาคต